แต่งภาพออนไลน์ วิธีรวมรูปหลายๆรูปบนเว็บไซต์ Canva แพ็กเกจฟรี ไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาเนาะไปที่ Google นะก็พิมพ์ ถ้าช้าก็บอกว่าช้า ถ้าเร็วก็บอกว่าเร็วนะคะ www.canva นะคะ .com พี่น้องที่ไม่เก่งคอมพิวเตอร์ก็สามารถมาเรียนรู้กับซินได้นะคะ ซินจะพาไปตั้งแต่แบบ basic basic เลยนะคะ ง่ายๆเองเนาะ ทีนี้เราก็มาที่หน้าเว็บไซต์ Canva หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน้าตาของเว็บไซต์ Canva เมื่อเราเข้าระบบใช้งานแล้วเรียบร้อย แต่ถ้ายังไม่เข้าระบบก็ไปลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนนะคะ Canva มีทั้งแพ็กเกจฟรีแล้วก็แพ็กเกจเสียตังค์เนาะอ่ะเข้าเรื่องเลยนะ ไปที่แม่แบบนะคะ เพื่อที่จะเลือกงานออกแบบนะคะ ในส่วนนี้พี่น้องสามารถเลือกงานออกแบบได้ว่าจะเลือกแบบไหนเนาะ แล้วเดี๋ยวซินจะ คลิกให้ดูนะคะ ซินไปที่งานแม่แบบนะคะ แล้วก็ เอาง่ายๆเลยเนาะ ไปที่โพสต์ Instagram คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เลือกได้เลยนะ แม่แบบโพสต์ Instagram ก็จะมาแล้วนะคะ ให้เราเลือกใช้งานได้ การเลือกก็เหมือนกันทั่วๆไปก็คือแพ็กเกจฟรีจะมีคำว่าฟรีอยู่ตรงนี้ ส่วนแพ็กเกจที่ไม่ฟรีเขาก็จะมีคำว่า เสียตังค์ให้ เดี๋ยวเราเลื่อนดูก่อนนะ นี่แบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบว่าต้องเสียตังค์นะ คุณถึงจะใช้งานเขาได้นะ ซินก็จะไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะ การสร้างงานออกแบบโพสต์ Instagram นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ ที่นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นเนาะ ก็รอให้ระบบมันมาก่อน พอระบบมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ภาพแบบนี้ นะ เขาเรียกว่าพื้นสีขาวๆนี้นะคะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมที่ว่างเปล่า ในกรณีนี้ซินจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ โดยการอัปโหลดรูปภาพนี้คือ วิธีการอัปโหลดรูปภาพไปที่อัปโหลดนะคะ ในส่วนนี้คือพี่น้องก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอ YouTube ที่ซินได้สอนไปเนาะ แล้วในส่วนนี้คือถ้าสมมติว่าพี่น้องต้องการใช้รูปภาพ ภาพถ่ายนะคะ ที่อยู่บนเว็บไซต์ Canva เนี่ย ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ไป ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะ แต่เอาไปทำในสิ่งที่ถูกที่ต้องนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ภาพถ่ายนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกได้เลยว่าเราต้องการใช้ภาพถ่ายแบบไหน เมื่อเราเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นข้างบนนี้นะคะ เลื่อนเข้ามาข้างบน เดี๋ยวฉันจะให้ดูนะคะ อันนี้คือภาพถ่ายที่เรากดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จะไปช้าๆเพื่อพี่น้องที่เพิ่งหัดใช้คอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ให้คลิกซ้าย1ครั้งตรงนี้หรือว่า double click ให้มันเกิดกระพริบกระพริบตรงนี้เพื่อที่จะพิมพ์คำค้นหาที่เราต้องการจะใช้งานนะคะนี่ แบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าเหมือนเราต้องการรูปภาพเขาเรียกว่า ภาพอาหารเนาะพิมพ์ว่าอาหารแล้วกัน อาหาร อย่าลืมเปลี่ยนฟอนต์นะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวหนังสือนะภาพอาหารแล้วก็ enter 1ครั้งนะคะ มาดูค่ะภาพอาหารก็จะขึ้นมาให้เยอะแยะมากมายนะคะพี่น้องสามารถ เลือกไปใช้งานได้นะว่าต้องการใช้งานแบบไหนอันนี้คือใช้แบบฟรีแต่ส่วนนี้คือคุณต้องเสียตังค์นะคะใช้บ่ได้เด้อขอบอกเด้อ โอเคทีนี้เราก็จะเลือกภาพอาหารนะ อยากได้สมมติว่า1รูป2รูป3รูป4รูป แล้วก็ หาดูก่อน5รูป6รูปอย่างเงี้ย สมมุติว่าพี่น้องเนี่ยอยากจะได้ทั้งหมด6รูปใช่ไหมคะ6รูปที่อยู่ตรงนี้เนี่ย น้องซีนพี่อยากได้6รูปอยู่ตรงนี้น่ะ ให้มันอยู่ในเฟรมเดียวกันในรูปแบบเดียวกันได้ไหมทำได้ค่ะไปดูวิธีการทำกันเลยโอ้ยกว่าจะเข้าเรื่องนะซีนเอ้ย <laughs> ซินให้กด Ctrl A ก่อนนะคะกด Ctrl A ก่อนนะคะแล้วก็ให้เรานะคะเลือก ตรงมุมใดมุมหนึ่งนะเพื่อย่อขยายรูปภาพให้มันเล็กลงก่อนนะคะแล้วก็ คลิกซ้ายข้างล่างข้างนอกแล้วก็เลื่อนดูว่า มันจะมีรูปภาพอะไรบ้างที่เราจะ ใช้งานนะคะ เดี๋ยวปรับขนาดตรงนี้ก่อนนะคะเป็น50ก่อนเนาะ มีรูปภาพให้ใช้งานที่หลากหลายมากๆเลย โอเคค่ะ ในส่วนนี้คือซินก็ยังไม่มีไอเดียอะไรเลยไม่รู้จะทำยังไงดี จะทำยังไงดีนะกลุ้มใจจังรูปทั้งหมดนี้นะ ไปที่องค์ประกอบนะคะทุกคนอย่าเพิ่งกลุ้มใจ ไปที่องค์ประกอบคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่องค์ประกอบนะคะโทนเสียงจะเริ่มแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่องค์ประกอบนะ แล้วก็ เลื่อนลงมานะคะเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาหาคำตรงนี้นะ เนี่ยไอ้คำว่ากรอบเนี่ยแล้วก็ที่มีรูปแบบเนี้ยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ดูทั้งหมดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งดูทั้งหมดอันนี้ก็คือเคล็ดไม่ลับแต่ถ้าไม่รู้เราก็ใช้งาน Canva แพ็กเกจฟรีไม่เป็นนะคะเสียงสูงเสียงสูง <laughs> ไอซิน สอนได้แล้ว มันเล่นเกินไปเนาะวันนี้เนาะ ตรงนี้นะคะก็คือ1ใช้ได้ฟรีฟรีฟรีโอเค เลื่อนดูนะคะว่าพี่น้องต้องการใช้รูปภาพแบบไหนสไตล์แบบใดก็สามารถเลือกดูได้เลยเนาะ ในส่วนนี้ เราจะเป็นกรณีศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวซินจะทำให้ดูนะ สมมุติว่าพี่เอารูปเอาตรงนี้มาใช่ไหมคะ เอาเป็น รูปตัวนี้ อ้าว มันไม่กิน เอาทาบไว้ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้รูปภาพแบบนี้นะ ย่อได้ นี่อันนี้หนึ่งรูปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนสีพื้นหลังก่อนนะคะ ให้มันเป็นสีเข้มๆก่อน สีมันเข้มๆ เข้มแบบนี้ไหม นี่สิ พี่ๆต้องทำใจนะคะ ดูกับน้องสาวคนนี้ <laughs> เอาสีฟ้านะคะ เนี่ย ตรงนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วในส่วนของ อีกรูปภาพหนึ่ง ซินลองเอาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ของรูปภาพส้มตำ ไม่สวยใช่ไหม กด back กลับนะ กด back กลับ มันจะมีให้เราเลือกหลากหลายนะคะ พี่น้องสามารถเลือกดูได้นะ ทั้งตัวหลอกตัวเลขอะไรเงี้ย วงกบวงกลมอะไรเงี้ยนะคะ เลือกดูได้เนาะ โอเค ทีนี้ซินก็จะมาเป็นรูปมือถือนะคะ มือถือแบบนี้ คลิก ถ้าจะ Copy กดตรงนี้นะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูก่อน Copy ทำสำเนานะคะ สำหรับมือใหม่ใช้คอมพิวเตอร์กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ กดสำเนานะคะ มันมี 2-3 รูป 2-3 รูปนะคะ ก็จะใส่ไปหนึ่ง รูปไหนก่อน ก็ใส่ไปนะคะ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ มันเขาเรียกว่ามันขึ้นอยู่กับการจัดการของเรา คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พี่น้องสังเกตนะว่าถ้าพี่น้องต้องการที่จะเคลื่อนย้ายรูปภาพนี้นะ สามารถเคลื่อนย้ายได้เลยโดยการไปที่คำว่าครอบตัดภาพนะคะ ครอบตัดภาพแล้วก็เลื่อนได้เลยว่าต้องการให้รูปภาพเนี่ย มันอยู่ส่วนไหน ตรงกลางแล้วกันนะ ในส่วนนี้ซินจะให้ดูวิธีการคร่าวๆนะคะ นี่มันปรับเคลื่อนได้นะ แบบนี้นะคะ แล้วอีก2รูปล่ะน้องซิน อีก2รูปใช่ไหม เราจะ ทำการ เดี๋ยวนะสำหรับภาพอาหาร ใจเย็นๆนะคะทุกคน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ คิด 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 แล้วก็คิด ถ้าอยากจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนนี้เนาะ เอาไปใส่เมนู หันลงมาแบบนี้เลย แล้วก็เหลืออีกหนึ่งรูปภาพเนาะ ที่เรา ยังไม่ใช้นะคะ ในส่วนนี้กดที่ครอบตัดนะ อย่าเพิ่งโวยวายสินะทุกคน <laughs> แล้วก็ ในส่วนของ นี้เราก็มาแบบนี้นะคะ ไปที่ตำแหน่งแล้วก็ถัดไป เขาเรียกว่าไอเดียมันขึ้นอยู่กับ แล้วแต่เราว่าจะให้ทำแบบ ให้มันเป็นสไตล์แบบไหนนะคะ ในส่วนนี้ซินก็จะเอาวงกลมมาวางไว้นะคะ เป็นไงล่ะพี่น้อง พี่น้องสามารถทำได้ง่ายๆมากเลยนะคะ แล้วก็ครอบตัดภาพนะคะ คือให้เห็นแนวทางแล้วก็ไอเดียใส่ฟิลเตอร์ได้นะ ถ้าต้องการให้มันสีเข้มหรือว่าจางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะโดยประมาณนี้นะคะ วิธีการใช้งานนะ ในส่วนของแบบนี้นะ ว้าบ มาข้างบนอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ ใส่แถบมา อาจจะดูไม่สวยนะคะ แต่คือ ตั้งใจจะให้ดูว่าจริงๆมันสามารถทำได้สำหรับ ที่เราจะทำการ รวมกรอบไว้ให้อยู่ในเฟรมเดียวกัน โดย เขาเรียกว่า อาจจะ ขยายขึ้นมาข้างบนนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะ พี่น้องจะได้ใส่ข้อมูล ใส่ข้อความ ลงไปข้างบนได้เนาะ เลื่อนขึ้นมาข้างบน เนี่ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราจะต้องการจัดรูปภาพให้มันเป็นสไตล์แบบไหนนะคะ มันไม่มีคำว่าถูกแล้วก็ผิด เนี่ย ครัวซินชาแนลนะคะ แล้วก็ซินก็จะลากมาตรงนี้นะคะ เอาตรงนี้ใส่มาตำแหน่งใส่ ถัดไปนะคะ ให้เขามาข้างบนได้ ใครไม่ทันนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะ ในไลฟ์นะคะ เดี๋ยวซินไลฟ์ไว้แล้วนะคะ สำหรับไลฟ์เมื่อเช้านี้นะ ไลฟ์เมื่อเช้านี้ไปดูได้ พี่น้องดูได้ศึกษา ดูได้นะคะ นี่ ส่วนของวงกลมเราก็จะเอา ขึ้นไปน้อยหนึ่งนะคะ จริงๆมันก็แล้วแต่เราจะออกแบบ create นะ กด Ctrl C Ctrl V วางครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันดูแบบมันดูมิตินะคะ ก็วางทับซ้อนๆกัน <laughs> จริงเหรอซิน จริงค่ะพี่ อย่าเพิ่งเชื่อซินนะ ทุกคนต้องไปลงมือทำก่อนนะ แล้วคุณจะรู้ว่าออกแบบบนคอมพิวเตอร์โคตรง่ายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ถ้าให้มันจางๆลงหน่อยก็ค่อยๆปรับ ตรงนี้ได้นะความโปร่งใสของเขานะคะ นี่ค่ะมันคือเคล็ดไม่ลับ แต่ถ้าไม่รู้ก็ทำไม่เป็นแต่ซินขยายให้ดูนะ ขยายให้ดู <laughs> นี่แหละค่ะ คือการใช้เฟรมนะคะ เพื่อที่จะรวมรูปภาพหลายๆรูปให้มาอยู่ด้วยกัน โดยเราสามารถใช้งานได้บนองค์ประกอบเว็บไซต์ Canva นะคะ ง่ายไหมล่ะคะ ถ้าจะใส่ข้อความก็ไปที่ข้อความนะคะ แล้วเดี๋ยวพิมจะพิมพ์ตรงนี้เนาะ เอาเป็นข้อความตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ไม่เอาก็ delete ทิ้งนะคะ แม่แบบเราสามารถใช้ได้ฟรีนะคะ เดี๋ยวซินจะพิมพ์ วันนี้ซินชาแนลพาเข้าครัวนะคะ <laughs> ซินชาแนล แล้วก็ปรับ ในส่วนของเรื่องการปรับฟอนต์พวกอะไรนี้เดี๋ยวซินสอนทีหลังเนาะซินให้เห็นภาพองค์รวมเฉยๆว่า มันมีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ เพราะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นรายละเอียดที่มันลึกๆพอสมควรนะ เมื่อกี้นี้กดผิดก็ต้อง แบ็กกลับนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง สามารถใส่ข้อความหรือใส่เมนูใส่ส่วนลดอะไรต่างๆได้มากมายนะคะ เอาแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยนะ Ctrl C Ctrl V รู้สึกว่ามันต้องใส่ตรงมุมแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ การใช้องค์ประกอบโดยเข้าไปที่กรอบเพื่อที่จะนำรูปภาพหลายๆรูปมารวมกันนะคะ ขนาดแค่นี้ยังใช้เวลานานเลยเนาะ ก็ถ้าใครนะคะมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ทางเพจ CinChannel นะคะ หรือที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็นำไป ใช้งานได้จริงในสำหรับการเทคนิควันนี้เป็นเคล็ดไม่ลับ แต่ถ้านำไปใช้งานจริง มันก็สามารถช่วยให้เรา ประหยัดพื้นที่ในการออกแบบแล้วก็การใช้งานให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ CinChannel สอน Canva วิธีการใช้งานเบื้องต้น ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่กด Subscribe กดติดตาม เพื่อรอการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร เทคนิคการใช้งาน Canva เบื้องต้น วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ